ไฟโซล่า LED จากแอปช้อปปิ้งหนึ่งบาท ไม่รู้จะได้ใช้ หรือจะโดนหลอกกันแน่นะคะ ด้วยเพราะหน้าบ้านตรงโรงรถมันมืดเวลาไปทิ้งขยะค่ะ เลยจะหาไฟโซล่ามาเพิ่มตรงนั้น แล้วพ่อบ้านไปเจอเจ้าไฟนี้มาราคาโปรหนึ่งบาท ราคาหนึ่งบาท แถมฟรีค่าส่งไปอีก แต่มันจะใช้งานได้จริงหรอ หรือจะโดนหลอก เริ่มแกะกล่องมาก็มีแผงไฟอันหนึ่ง แผงโซล่าอันหนึ่ง ปรับแสงได้ กันน้ำ กันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด อีกด้วย ตัวนี้พี่เขาบอก ห้าพัน วัตต์ แต่คิดว่าไม่น่าถึงขนาดนั้น แผงโซล่าขนาดพอๆกันกับหลอดไฟ ความสว่างตอนกลางวันประมาณนี้ มีรีโมทตั้งเวลาได้ ปรับความสว่างได้ มีน็อตไว้ยึดให้ด้วย ตัวแผงโซล่ามีตัวขอไว้แขวนด้วยค่ะ ตัวหลอดไฟก็มีขอให้แขวนค่ะ วัสดุพี่จีนก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดมาในกล่องสีน้ำตาลเล็กๆนิดเดียว ขนาดของแผงหลอดไฟก็เล็กประมาณคืบหนึ่งค่ะ เอาออกมาผึ่งแดดเพื่อจุไฟเข้าไปค่ะ เวลาใช้ก็แค่เอามาเสียบกันระหว่างสองแผง ราคาในแอปจริงๆก็ไม่ได้แพงมากสำหรับตัว ห้าพัน วัตต์ แต่พ่อบ้านไปเจอตอนราคา หนึ่ง บาทค่ะ เอามาลองเล่นๆ ในขณะเดียวกันนั้น แม่บ้านอย่างเราก็ไปสั่งไฟมาก่อนแล้วตัวหนึ่ง ของแรนดี้ หนึ่งร้อย วัตต์ ปรับได้สามสี สีขาว ขาวนวล และสี warm ค่ะ มีเปิดปิดอัตโนมัติ และรีโมทค่ะ รับประกันหนึ่งปี มีขาเหล็กไว้แขวนด้วยค่ะ มีรีโมทปรับแสง เปิดปิด ตั้งเวลาได้ด้วยค่ะ มีถ่านแถมมาให้ด้วยค่ะ เอาออกมาชาร์จแดดตรงถังขยะค่ะ แผงโซล่าก็ขนาดใหญ่ มีขาตั้งให้ด้วยค่ะ เอามายืนคู่กัน เทียบแม่ลูกกันหน่อยค่ะ ขนาดไฟของแรนดี้ประมาณคืบนิดๆ ขนาดต่างกัน พอสมควรเลยค่ะ ตอนที่กดมามีโปร เก็บโค้ดใดๆได้มาสามร้อยนิดๆค่ะ ส่วนพี่คนนี้ยืนหนึ่งของ Philips ใช้มาสามปีแล้ว ไม่มีแผ่วค่ะ พอฟ้ามืดแล้ว มาลองไฟกันนิดนึงค่ะ เอามาวางตรงถังขยะ เวลาเดินมามันค่อนข้างมืดค่ะ มาลองไฟตรงโรงรถบ้างค่ะ อันนี้ใช้ไฟตัวใหญ่ของแรนดี้ค่ะ สว่างประมาณนี้ค่ะ มาลองไฟอันเล็กดูบ้างค่ะ เปลี่ยนมุมไปลองไฟด้านข้างบ้านบ้างค่ะ สว่างประมาณนี้ อันนี้ใช้ไฟอันเล็กหนึ่งบาทนะคะ แต่ตัวเลขพี่จีนบอก ห้าพัน วัตต์ น่าจะโอเวอร์ไปค่ะ ตอนไม่มีไฟก็มืดแบบนี้ พอสาดไฟไป ก็พอได้เห็นความสว่างบ้างค่ะ ไฟนี้เหมาะสำหรับไฟทางเดินเล็กๆค่ะ มามุมนี้บ้าง ตอนเปิดไฟค่ะ เทียบกับตอนปิดไฟค่ะ ความสว่างก็ส่องได้ในระดับหนึ่งค่ะ ตอนนี้ใช้มาได้สองอาทิตย์แล้ว ไฟยังติดอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้ความสว่างของ Philips สามปีก็ยังแรงอยู่ค่ะ รวมๆแล้วก็พอใช้งานได้ แต่จะนานแค่ไหนต้องคอยดูต่อไปค่ะ ตอนนี้โดยรวมแล้วก็ให้ผ่านค่ะ แล้วมาดูว่าใช้ได้นานกี่ปีค่ะ ถ้าใครอยากลอง ไปลองกดดูกันแล้วมาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ